สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับ ครับ วันนี้จะมาดูแหนบ รุ่นแรกหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่า ครับผมอันนี้แหนบรุ่นแรกนะ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้าพี่ใช่ไหม ปีหนึ่งกว่าแล้วนะ ครับผม น่าจะปี11มั้งออกพร้อมเหรียญรุ่นแรกครับผมเห็นไหมเนื้ออัปปาก้าไหม เวลาเนี่ยปั๊มไหมพี่เห็นไหมรอยแตกไหมอย่างเงี้ยดูง่ายเลย สีออกแบบนี้ประมาณนี้ มีสารแดงๆนิดๆอย่างเงี้ยอัปปาก้าแท้ดูง่ายพี่ เนี่ยอันนี้เป็นแหนบรุ่นแรกยังสวยอยู่มีรอยแตกนิดๆอย่างเงี้ยธรรมชาติมันดีพี่อย่างเงี้ยแท้ดูง่ายเลย สารแดงๆเรื่องเหลืองอะไรเงี้ย แบบนี้ เนี่ยใครมีจะแบ่งผมก็ยินดีรับเช่าเลยพี่นะแหนบรุ่นแรกก็ชื่น ก็หลักพันพี่ไม่แพงก็แต่ความสวย ครับก็ฮะ แม่เหรียญนี่ขอบเลยไหมตัดมันขาดครึ่งเลยไหม ดูง่ายพี่ ครับ บ้านๆนะใครมีอย่างบันผมก็ยินดีนะ ทักไลน์มาทักแชทมาหรือโทรมาก็ได้หรือทางเฟซก็ได้พี่ครับขอบคุณครับ